วิดีโอนี้หวานจะมาสอนเทคนิคการเติมข้อมูลในช่องว่างแบบติดสปีดนะคะ จับตาดูดีๆเลย แล้วบอกเลยว่าคลิปนี้มีแจก E-BOOK ด้วยนะคะ อย่าลืมดูกันจนจบคลิปนะคะ หวานจะบอกช่องทางในการขอ E-BOOK ให้ค่ะ หลายคนนะคะมักเจอว่าเวลาที่เราได้ข้อมูลมาจากแหล่งอื่นหรือแผนกอื่นเนี่ย บางทีมันเจอช่องว่างแบบนี้ค่ะ เห็นไหม ทีนี้มันทำให้เราทำไมคะ สมมติเรา Filter ใช่ไหมคะ เนี่ย Filter เลือกสมมติลูกค้าแมคโครขึ้นมาแบบนี้ มันก็จะหดเหลือบรรทัดเดียว หรือเวลาเราทำ Pivot มันก็จะทำไม่ได้ถูกไหมคะ เดี๋ยววันนี้หวานจะมาแชร์เทคนิคให้ดูกันนะคะ ปกติเราแก้ปัญหาไงคะ เราก็อย่างนี้เลยใช่ไหม ลากมาเลยค่ะ วิธีบ้านๆของเราลากมาเลยค่ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าข้อมูลเราไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดสมมติข้อมูลเราเป็นแบบหลายร้อยบรรทัดเนี่ย อันนี้เหนื่อยแน่นอนนะคะ ขอ undo ไปก่อน โอเค จับตาดูดีๆ เดี๋ยวหวานจะสอนวิธีการให้มันแบบว่า Copy มาแบบอย่างนี้ได้เลยนะคะ เราไม่ต้องไปนั่งลากให้เสียเวลา อันดับแรกอะค่ะ เราจะต้องลากคลุมข้อมูลทั้งหมดแบบนี้ก่อนนะคะ ตั้งแต่ตัวแรกเลยนะ สมมติตัวแรกเป็นข้อมูลอะไร ในที่นี้คือแมคโคร เราก็จิ้มตั้งแต่ข้อมูลตัวแรกเลย ลากลงมาแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ที่คีย์บอร์ดของเรานะคะ ให้กด F5 หรือฟังก์ชัน F5 นะคะ โอเค พอกดขึ้นมาแล้ว เราจะเจอเมนู Pop up ขึ้นมานะคะ เป็นเมนูชื่อ Go to ให้เราไปที่ตรงนี้เลยค่ะ Special นะคะ ปุ่มที่เขียนว่า Special กดเข้าไปเลย จากนั้นเราจะเลือกช่องที่เป็นช่องว่างเปล่าเท่านั้น ในที่นี้ก็คือ Blank ค่ะ คลิกเลือกตรงนี้เลยค่ะ Blank โอเคนะคะ แล้วก็กดโอเค ฟึบ พอกดโอเคเสร็จแล้วเนี่ย ยังไม่ต้องไปคลิกนู่นคลิกนี่เลยนะคะ ที่คีย์บอร์ดของเราให้เราพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ ก็คือเอานิ้วเนี่ยกดที่ปุ่มเท่ากับเลยปึ๊บ มันจะพิมพ์ให้เราที่ช่องแรกตรงนี้เลยเห็นไหมคะ จากนั้นค่ะให้เราเอาเมาส์เนี่ยไปคลิกที่ตัวอักษรที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ ในที่นี้คือคำว่า macro อยู่ด้านบนสุด คลิกหนึ่งที คลิกเลยปึ๊บ คลิกเสร็จแล้วนะ จากนั้นมาที่คีย์บอร์ดใหม่ ให้เรากด Control Enter พร้อมกันนะคะ บางทีเวลาบอกว่าให้กดพร้อมกันเนี่ย ทุกคนงงนะว่าจะต้องกดยังไงทำอะไรก่อน มือซ้ายของเราอะค่ะ มือซ้ายนะคะ กดปุ่ม Control ค้างไว้ ตอนนี้มือซ้ายเรากดปุ่ม Control ค้างไว้ จากนั้นมือขวาของเราอะค่ะ กดปุ่ม Enter นะคะ คลิกเลย ปึ๊บ เราก็ปล่อยนิ้วออกจากคีย์บอร์ดได้ โอเคไหมคะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เอาเมาส์ไปคลิกนู่นนี่ได้แล้ว <laughs> ไม่ต้องเกรง ทีนี้เข้ามาดูในสูตรค่ะ วิธีนี้คือมันกำลังบอกอะไร เมื่อกี้คำสั่งคือเราให้มัน เลือกที่ช่องว่างใช่ไหมคะ แล้วให้ Copy สูตรพวกนี้ลงมาเห็นไหมข้างในเนี่ยค่ะ มันจะมีสูตร มาแบบนี้เห็นไหมคะ มันจะมีสูตรเข้ามา fill แบบนี้ ทีนี้อย่าเพิ่งดีใจแล้วไปทำข้อมูลต่อนะ เราจะต้อง copy paste value ให้มันก่อนนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ทั้งคอลัมน์เลย copy นะคะ แล้วก็คลิกขวาตรงนี้เลยเนี่ยที่เป็น 1 2 3 paste value นะคะ หรือ ปึ๊บตรงนี้ แต่ถ้าใครไม่มีเป็นเวอร์ชันเก่าให้ copy คลิกขวา paste special นะคะ แล้วก็เลือก value ตรงนี้ นะคะ กดโอเค จากนั้นข้อมูลเราก็จะพร้อมใช้เรียบร้อย สมมติเราอยากจะ filter filter ดูสิ ปึ๊บ เห็นไหมคะ มาแล้วง่ายมากเลยนะคะ ถ้าใครดูวิดีโอคลิปแล้วรู้สึกว่ามันเร็วไปนะคะ อยากได้เป็น E-book หน้าตา E-book จะเป็นแบบนี้ ลิงก์ E-book นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีวิธีทำที่เป็น step แบบนี้ให้นะคะ วิธีการขอลิงก์ค่ะ ให้ทุกคน add Line นะคะ @TheLazyBear นะคะ หรือว่าเดี๋ยววันจะแปะ ลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า blank นะคะ พิมพ์คำว่า blank เดี๋ยวลิงก์นี้ก็จะเข้าไป pop up ใน LINE ของทุกคนแล้วเราก็คลิกเพื่อดู E-book อันนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าใครคิดว่าวิดีโอนี้ดีและเป็นประโยชน์กับเพื่อนคนไหน อย่าลืมแชร์ต่อให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจกดติดตามกด subscribe ที่ YouTube Channel นี้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคการทำงานง่ายๆ สไตล์หมีขี้เกียจค่ะ